สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้พบกับช่องดิเจคำเองยู และในวันนี้ดิก็จะมาเล่นเกมผีอายตานะทุกคนเป็นผีกระสือนั่นเอง ก็ซึ่งในวันนี้นะคะดิฟจะไม่ได้มาเล่นแบบธรรมดานะคะดิฟจะมาเล่นโหมดชาลีนะคะชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาลนะครับ ก็อันนี้นะคะดิฟจะเล่นเป็นแบบโปรนะคะดิฟก็เลยจะ ซื้อทุกคน
มันจะเล่นอย่างนี้เหรอ
ใช่ นี่นะคะแล้วก็กดใช่ ทีนี้นะคะแล้วก็จะได้ชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาลแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยว part ต่อไปดิฟจะเล่นเป็นสุนัขปีศาจเฝ้าโรงเรียนครับทุกคน โอเค มาเราจะมาเล่นกันเลยนะคะ นี่ดิฟจะปลดล็อกไอ้นี่ด้วยนะคะพร้อมฟักทองน้อยนะทุกคนดิฟจะปลดล็อกไปให้หมดเลยนะทุกคนโอ้สองตัวนี่ก็จะปลดล็อกนะคะ สองตัวผมก็จะปลดล็อกโอเคไปเดี๋ยวดิฟจะปลดล็อกให้เสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้นะคะดิฟก็เลือกเป็น สุนัขปีศาจนะคะแล้วก็ที่โรงเรียนนะคะ โอเคปะ เดี๋ยวเรานะคะ ระฆังจะดังเมื่อถึงเวลาพักระหว่างคาบเรียนประตูห้องเรียน ทุกห้องจะเปิดออกในช่วงเวลาพัก ว้าว ตรงนี้เลยเหรอ เอ๊ะตรง ว้า มันอยู่ชั้นเดียวกับเราป่ะทุกคน ตรงนี้สามารถเปิดได้ด้วยนะ เดี๋ยวขอเข้าห้องก่อนแล้วไม่ไหวแล้ว อันนี้คืออะไรหรอ สิ่งนี้จะทำให้เจ้าปีศาจมาสนใจได้สักระยะ ว้าวคืออะไร เราอะสามารถเอาไอเนื้อที่เราได้อะไปให้มันได้ด้วยเว้ย ว้าวแต่มันอยู่ข้างนอกโอ้เราสามารถดูตรงนี้ได้ โอ้เสียงก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะแต่ว่า เฮ้ย เวลาพักแล้วนี่หว่า กลัว โอ้ย ปิดแล้ว
A is apple, A, apple. B is a ball, B, B, ball. C,
ปิดเถอะ
A is apple, A.
ไอซีแอปเปิลบ้านแกสิ ฮะ คืออะไรคือเสียงอะไรอ่ะโอ้หลุดแป๊บ โอ้โหเสียงอะไรมันเหมือนเสียงเขียนกระดานอ่ะ อยู่ข้างนอกใช่ไหมแก ทุกคนดิไม่กล้า โอ้ มาก มากินดิ แกจะได้เลิกยุ่งกับฉันสักทีน่ะ เลิกยุ่งกับฉัน ประตูเปิดแล้ว แต่มันอยู่ใกล้เราอ่ะ ปิดแล้ว เราต้องไปเก็บให้มัน เปิดนี่เร้าใจหน่อย
A apple, A apple, B ball.
ไม่ใช่ว่าเก่งแล้วเราไม่เดินมาปิดวิทยุอ่ะ หลุดอีกแล้วเหรอใช่ไหมอ๋อ วิทยุก็ดับเองเว้ย แก มันพักแล้ว ไม่กล้าแล้ว ประตูเปิดออกอีกแล้ว เราจะอยู่แต่ในห้องเนี้ยเราไม่กล้า
ทำไม
แง่ คนที่พร้อมออกแล้ว แต่มันยังอยู่อ่ะ มันยังอยู่เลยอะทุกคน ปิดประตู อย่าล่อเข้ามาในห้องนะเว้ยกลัว เฮ้ยน่ากลัวฮะ ทุกคนดิบว่านะโรงเรียนอ่ะดิบเอาไว้ part หน้าดีกว่าดิบว่าเราไปที่คฤหาสน์อย่างเดียวเลยกันเลยดีกว่าแต่ว่ามันจะเป็นปีศาจนะโอเคเดี๋ยวเราไปโผล่กันที่นั่นเลย
เฮ้ยเอา
ทีนี้เราก็มาโผล่ที่ห้องเดิม ว้าวสิ่งนี้ทำให้พวกปีศาจมาสนใจสักระยะนะ โอเคแล้วก็เราต้องออกไปเก็บไอตา มันน่าจะ ปั๊มโอเค รู้สึกว่ามันอยู่ชั้น3มันกำลังจะลงมาเว้ย เราต้องไปดูมันก่อน สักระยะหนึ่งอะ โอเค
เก็บไอ้ตาดิ
แง่มันมาแล้ว ว้าหลอกล่อสุนัขเลยหลอกล่อสุนัข ทำไมมันหลอกล่อไม่ได้อะ ตอนนี้ดิเห็นว่ามันอยู่ชั้นใต้ดินไว้ทุกคน แล้วเราบอกก็ไม่มีไอตาด้วยไง เราจะหลอกล่อมันทางนี้ จากนั้นเราก็ปั๊มจบเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน มันสนใจทุกคนมันกิน มันกินแล้วยังไงต่อ มันโต
อ้าวแล้วทำไมดิพอเวลามันกินน่ะดิฟไม่วิ่งอ่ะ
ดิฟจะดูไงว่ามันน่ารักขนาดไหน เวิเรามีเลื่อยนี้อาจมีประโยชน์เว้ยทุกคน ตัวเลขทุกคน แล้วก็เป็นเหมือนลูกตา แล้วก็ อันนี้มีถุงเงิน โอ๊ย โอ๊ยตกใจเว้ยตกใจเว้ย ถุงเงินนะฮะหมายเลข มันอยู่ไหนอยู่ชั้นใต้ดินมันลงไปเร็วมากทุกคน
มันเป็นสุนัขเนี่ย มันก็
มันวิ่งไปเว้ย โอเคตอนนี้ มีดวงตา เราไม่เป็นไรเรามีนี่อีกหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรหรอก มันจะขึ้นมาหรือยังอ่ะ เราจะได้ วิ่งเพ่นเลย มันขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ นี่ไงไอ้สุนัขบ้าไอ้สุนัขบ้าฉันวิ่งก่อนแล้วว้า <laughs> เจ้าบ้าเอ้ย โอ้ยเราเผลอไปกดอะไรเอ่ยโอ้ย มันจะน่ารักหรือเปล่ามันอยู่3ทุกคนมันอยู่ชั้น3
ตอนนี้เราอยู่ชั้น2ใช่ปะ
ใช่ แต่เราอะต้องเข้าไปสำรวจห้องนี้ดูก่อนมันมีไอตาอยู่เว้ย ก็อันนี้ก็คืออะไรอะ กล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่งอะ อาจจะใช่ อันนี้คือประตูทางเข้าอะไร หอห้องเราเกิด โอ้ยมันอยู่ข้างนอกโอ้โหดีนะเมื่อกี้เข้าห้องนี้ทันน่ะดีเลยอะ โอ้ย โอ้ต้องทำยังไงอะมันอยู่ไหน มันอยู่หน้าประตู เลย โอ้มันอยู่หน้าประตูโอ้ โหมันอยู่หน้าประตูทุกคน แต่เกมนี้เขาดีนะไม่สามารถให้ผีเข้ามาได้เว้ย เกมนี้อย่างดีอ่ะดีมาก โอ้โหอาหารเราไม่มีเลยอาหารโลกมันอ่ะเพราะว่าเราอ่ะต้องวิ่งหนีอย่างเดียวเว้ย อันนี้อะไรที่ชั่งน้ำหนักเหรอตีดีตีดี เสียงมันยังอยู่ข้างนอกนะ รู้ว่ามันอยู่ข้างนอก แต่เมื่อกี้มันอยู่หน้าประตูอ่ะ มันไม่อยู่แล้วมั้ง
ไอตาไม่มีเลยอะทุกคน
ไอตาไม่มีเลย
แต่ว่า มันมีให้เพิ่มด้วยแหละ พี่เดียเก็บดวงตาได้10เลย
ก็ดีดิ
ดู
ตอนนี้นะเราได้วิ่งแล้วเว้ยทุกคน
นี่โอ้ยมันอยู่ข้างนอก
มันอยู่ข้างนอก ดีกว่าปีศาจอ่ะมันจะดีกว่า ทุกคนมันจะดีกว่า ก็นะคะตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วจริงๆต้องรอภาคสอง part สองต้องรอ part สองนะคะก็ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดีด้วยนะวันนี้ก่อนและจุ๊บๆ bye bye น่ากลัวมากๆเลย